ราคาทองคำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีภาพรวมราคาทองคำปรับลดลง หกร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ โดยมีการปรับแค่ สอง ครั้งเองนะครับในช่วงเช้าได้แก่ครั้งที่หนึ่ง เก้านาฬิกาห้านาทีปรับลดลง หกร้อย บาท ครั้งที่สอง เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ภาพรวมปรับลดลง หกร้อยห้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา ดอท คอม ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลย โดยสรุปทองคำแท่งรับซื้อ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก ห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออก ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท